มาเกาะยาวอีกสิคะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะไปนะคะ
เออ การนี้สิบแปดบอกหนูจะวิ่งไปซื้อ อ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เราให้แบบเนี่ยใครอยากมีคำถามอะไรเด็ดๆถามพี่ต่อถามมาได้เลยนะทุกคนมีแต่ชื่นชมอ่ะคุณที่ชงน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้ ยิ่งดูยิ่งคิดถึง
โอ้ยถ้าไปได้จะไปทุกจังหวัดเลยฮะ ขอเคลียร์โปรเจกต์ให้เสร็จ
my dot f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  พรุ่งนี้ว่างไหมจะให้แม่ไปขอ
ขออะไรจ๊ะ โอ้ยคิดถึงคุณศิลา มีคนคิดถึงคุณศิลาด้วย
โอ้ยพี่ก็คิดถึงคุณศิลาติ แบ่งว่าผิดชีวิตเปลี่ยน
นี่ไง แผนวันนี้ง่ายมากเลย ทุกคนก็อยู่หน้าจอไลฟ์ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ด้วยกันก่อนในนี้
ใช่ อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Facebook กับ YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะของ Garena Free Fire Thailand
ใช่ แล้วคืนนี้เราก็ค่อยเจอ
อยู่ยาวๆ
ใช่คืนนี้เราก็ช่องวัน
วันนี้ โอ้โหเรียกว่าอยู่กันยาวทั้งวันทั้งคืน
คืนนี้ละครออน ใช่ ทุกวันนี้ที่ชงได้นอนกี่ชั่วโมงให้ทาย
ห้า อ่ะถ่ายแทน
เฮ้ยเกือบถูก
สี่
ถูกครับ
อ่ะ หวยห้าสี่มาแน่ๆรอบนี้
Yes, I remember you. You always Twitter about me.
อุ้ย
Dini Rose nineteen.
ต่อสตอรี่ดูแลตัวเองเยอะๆนะจ๊ะ
จ้า คิดถึงนะจ๊ะ
มีใครอีก คุณหญิงกิฟบอกว่า Happy Birthday กิฟหน่อยค่ะพี่ต่ออ่ะ
Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เป่าเร็ว อุ๊ย ไม่ใช่เค้กโฟมนี่นา
เออเออ ก่อนพี่ไปเที่ยวหนูขออีเวนต์เจอหนึ่งงานก่อนมีไหมเร็วๆนี้มีอะไรอย่างงี้ไหมให้ได้เจอ อยาก
เอาจริง อย่างงานวันนี้ตอนแรกก็คิดว่าอีเวนท์ที่บอกพี่อะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ เป็นไลฟ์ก็ได้เจอนี่ไง
เฮ้ย แต่วันนี้อย่าลืมนะ ไปเชียร์หน่อย เพราะว่านี่คือ เดี๋ยวจะมาเล่น
เขาต้องมา แข่งเกมอืม
Free Fire แล้ว นี่ไม่ได้เล่นมานานมาก มัวแต่อยู่กอง นี่ไม่ได้เล่นเกมเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ ทำงานนอนออกกำลังกาย
นี่ไงมันเลยจะเป็น
ฮะ
คำถามต่อไปของเราเลยอะ
เอาจะถามเหรอฮะ
จบแล้วคือคำถามต่อของเราคือว่าวันนี้เตรียมตัวไงบ้างได้ซ้อมบ้างหรือเปล่า Free Fire อย่างงี้
อ๋อถ้าถาม ถ้าถามแบบนี้จะไม่ตอบเมื่อกี้คือจริงๆแล้วอ่ะกะจะซ้อมแต่ว่าพอดีพี่ที่การีน่าเขาบอกมาว่าเขาเขาเตรียม
แต่
จี เอ็ม มาช่วย
เฮ้ยเราจะไปบอกเฉลยเขาหมดงี้ไม่ได้ไง
พี่เราไม่เก่งขนาดนี้เราต้องบอกเขาตั้งแต่แรก
อ๋อเหรอเราบอกเขาให้หมดใช่ไหม โอ้เขาก็เลยแบบเนี่ยทุกคนอาจจะแบบต่อเฮ้ยเก่งจังเลยพี่ต่ออย่างนี้
ใช่มามาสนุกจริงๆแล้วผมชอบดูนะชอบดูเวลาเขาไลฟ์แข่งเกม
บอกเขาไปหมดเลย อ่า
เพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้จะมากระทบไหล่นักกีฬา
เออ
ใช่
แล้วอย่างงี้ฝากฝากถึง นักแข่งเกมที่จะต้อง เล่นด้วยกันวันนี้ caster อ่ะ
ครับ
ท้าทายว่าเอ้ย
ก็วันนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีใครเป็นแฟนคลับพี่ๆเหล่านั้นก็ฝากแชร์ไปด้วยว่าผมมี quest ให้นะฮะว่าทำไงก็ได้ห้ามให้ผมตาย <laughs> ขอร้องอ่ะไหว้ละ
ยังไงก็ได้ให้ผมอยู่ยาวๆ
เอออยากอยู่นานๆบ้างอ่ะไปงานเกมทีไรตายคนแรกทุกทีเลย
เออทุกปีเลยเนาะ
จ้าคืนนี้เตรียมขอดูเกิดเอ้ยดูขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ
ใช่ คืนนี้ต้องดูแล้วแหละมีคำถามถามมาอีกแล้วถามถามกันมาวันนี้น้องต่อจะตอบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ I'm also commenting on
เอาเอา
your Twitter something blah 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 เอา
เดี๋ยวนะ
เออ
ได้
โอ้เอามันไม่ได้เหรอ
ได้ได้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว ต้องค่อยๆเบาๆก่อนน้องหน่อย นี่ปะ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอะ
โอ้ย
เนี่ยจะถึงแล้วจบแล้ว
เนี่ยอ่ะตายละเดี๋ยวกันนะพังละ
อืม
ทุกคนอ่ะไปแล้วอ่ะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรฮะ
ถามมาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้
อยากดูพี่แสดงบทแบบคุณศิลาอีก ได้เดี๋ยวไว้วนวนไปหลายๆทางแล้วถ้าทาง
เฮ้ย อันนี้ ไอ จี บี เมื่อไหร่หนังจะฉาย Crush
เมื่อไหร่หนังจะฉาย Crush เอ่ม ด้วยสถานการณ์ก็ตอบไม่ได้ Crush แต่คิดว่าปีหน้า Crush
หนัง Ghost Lab ใช่ไหม
Ghost Lab ด้วย One for the Road ด้วยครับแต่คิดว่าน่าจะมาในไทม์ไลน์ใกล้เคียงกัน
อ๋อ จริงป่ะนี่คืออยากดูหนังผีแต่กลัวผีแต่วันอาทิตย์ใหม่แล้วบอกว่า
แต่ว่า Ghost Lab ดันเป็นหนังผีที่คนกลัวผีก็ดูได้
คนผีดูได้อะจะลองดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวด้วยว่าคนกลัวผีดูได้จริงหรือเปล่า
คิดถึงคิดถึงทุกคนเลย Hi Indian fans
อ่า
How can I get this product Indian เอ้ยอ้าวทำไงอ่ะมีไหมอินเดีย
ไม่มีที่อินเดียก็มีขายของเขา
อ๋อ
ใช่เฮ้ยกันนี้เป็นอินเดียค่อนข้างโอเคนะ
ครับ ทำไมครับทีมงานพยักหน้าทำไมครับ
รวบตึงไปไหนอ่ะ
รวบตึงคือเราจะไปแล้วใช่ไหม
รวบตึงอ่ะเขาให้เรารวบตึงแล้วอ่ะเร็วๆใครอยากถามอะไรถามมาเร็วเขาบอกให้เรารวบตึงกันแล้วนะคะ
เนี่ยพวกเราคุยกันเยอะไปพี่เขาหมั่นไส้เราแล้วเนี่ย
เออเขามาให้เรารวบตึงอย่างเดียวเลย คิดถึงต่อฮอร์โมนโอ้โห
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นต้องอะไรนะ
เอ้ยไลฟ์ Free Fire กี่โมงครับหกโมง
หกโมง ที่
YouTube หรือว่า Facebook ของ Garena
Free Fire Thailand อือหือ
ครับ ละครก็อย่าลืมนะ คืนนี้ดีเลย คืนนี้ดีเลย คืนนี้จะดีกว่าเมื่อวานนี้อีก
โอ้ยคนนี้คุณกรณ์ไมโอริโอผมมีพี่ต่อเป็นไอดอลครับ
ก็อย่าลืมใช้ Garnier Men ตามไอดอลนะฮะ
เอ
ใช้อันเนี้ยฮะ
อ
ล้างหน้า อ๋อไม่ใช่ใช้อย่างนี้นะฮะ บีบ
<laughs>
นี่
มีแต่คนบอกอยากเจออยากเจอ
Hi Jishong, how are you today? Today work all day. อืม
เห็นไหม
ดีอยู่ฮะ สุขภาพดีอยู่ตั้งแต่น้ำหนักขึ้นมา สิบสอง โล สุขภาพก็ดีขึ้นมาก
Cambodia Say hi แฟน Cambodia
Hi Cambodia fans. I'm not good seller. I'm best seller.
เออ
กินอะไรบ้าง ใช้อะไรบ้าง แต่ละวันผิวถึงได้ดีขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
กินอะไรบ้างก็จริงๆเป็นคนกินตามใจปากอะครับ แต่ถ้าจะแนะนำคนอื่นก็ช่วยกินอะไรที่รักสุขภาพฮะ <laughs> แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆสำคัญมากกับผิว
เออ
หลายคนชอบบอกว่าแบบ เฮ้ย กินน้ำเยอะไม่เห็นได้ผลเลย ไม่จริง
อืม
ทุกคนแบบบอกว่ากินน้ำเยอะ ผมเห็นแต่ละคนคือหยิบมาขวดหนึ่งอะฮะ แล้วก็กินให้หมด
ก็คือกินเฮ้ยนั่นคือ
ซึ่ง
mindset พี่เลยอะ
ไม่แต่มันไม่ได้ไงเพราะว่าน้ำซึมซับได้เท่าเดิม
จริงเหรอ
ต้องกินทั้งวัน
เดี๋ยวคือพี่คิดว่าพี่กินน้ำทั้งวันขวดหนึ่งเนี่ยกินน้ำเยอะแล้วนะอ้าวจริงป่ะ
ไม่ได้ เขาบอกว่าปัจจุบันเอาแค่ผู้ชายนะ ผู้ชายหนึ่งวันควรกินน้ำให้ได้หกขวด ขวดขวดแบบกี่มิลลิลิตรอะสองร้อยห้าสิบป่ะ
คือขวดเท่าไหร่
ขวดปกติสิบบาทเนี้ย
อ๋อ
สักหกขวด เช่น เช้าสองขวด กลางวันสองขวด เอ่อ เย็นสองขวด
อ๋อ
แล้วก็ใช้อะไรทาหน้าได้บ้าง จริงๆผมว่ามันไม่ยากเลย เพราะคุณเห็นตรงหน้าอยู่แล้ว
เราต้องเริ่มจากการล้างหน้าให้สะอาด
ใช่แต่
ด้วย
Garnier Men ยังพูดไม่จบ ไม่จะบอกว่าการดูแลผิวหน้าจริงๆอะฮะ เชื่อเหอะว่าล้างหน้ามันสำคัญมาก
อืม
ไม่งั้น Garnier Men จะไม่เอาตัวเอกเป็นตัวโฟมก่อน
อืม เออถูก
อันนี้พูดจริงว่าตอนมาทำกับ
ใช่
Garnier Men อะผมไม่ได้ใส่ใจล้างหน้าขนาดนั้นแล้วผมก็งงว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ทำไม ทำไมสกินแคร์อะ
อืม
ถึง ถึงแบบมัน มันมีตัวชูโรงเป็นแบบโฟมมาก่อน
อืม
แล้วจนไปคุยกับหมอผิวหนังหลายคนเขาบอกว่าแบบจริงๆแล้วอะถ้าล้างหน้ายังไม่สะอาดอะทาอะไรไปก็แพ้อยู่ดี
อืม อืม มันก็จะไม่ซึมด้วยใช่
อืม ใช่
เมื่อกี้มีคนบอกว่าพี่ต่อคะยิ้มแบบโลกหยุดให้ดูหน่อย
ยิ้มยังไงฮะโลกหยุด
เออยิ้มโลกหยุดยิ้มยังไงอ่ะ
ก่อนจะให้พี่ยิ้มโลกหยุดอะหยุดที่พี่ก่อน
อุ๊ย
<laughs>
อ่ะไปต่อ
ถึงหนูไม่ใช่
แต่ให้คนที่บ้านใช้นะคะอ๋อ
อ๋อ เปลี่ยนไม่เอกเป็นไม่โทรนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช้ค่ะ
เราเน่ะ พรีเซนเตอร์ดีเด่นใช่
อุ้ยเขาขอให้ save live ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เราจะ save ให้นะคะ
สัญญาว่า save ให้แล้วก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจด้วย
ด้วย แล้วก็ตัวนี้ฝากด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่ๆ caster เขาต้องมีกำลังใจมารอแล้วแน่ๆเลย
เออ เราจะแพ้เขาไม่ได้นะ เราจะแพ้ไม่ได้
Next drama in the next year. Oh, not drama, uh, just movie.
ใช่
I have two projects in next year.
ดีใจด้วยนะคะ ได้เข้าชิง Best Actor
อุ้ยใช่ขอบคุณขอบคุณแฟนทุกคนที่ติดตามผลงานนะตอนนี้เฮียอี้ในเลือดข้นเข้าชิงของเอเชีย
อันไหน อ๋อ
ใช่เป็น Best Actor
เย้
แล้วก็ยินดีกับทางไอซ์ด้วยมีแบบพวกน้องไอซ์พวกจุนเน่
อืม
เข้าเข้าในรางวัลอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อุ้ยเฮียเอียงเป็นดาวอยู่
ใช่อุ้ยแค่แซวไม่ต้องขอโทษสิขอโทษทำไมแค่พิมพ์ผิด
อ่ะ อยากใช้โฟมตามนะคะ แต่นะเป็นผู้หญิงอะพี่ กานิเย่มีของผู้หญิงนะคะ ไปที่ Shopee ได้เลย จะสอบแล้วขอกำลังใจหน่อยงับ T C N Min
ได้ยังครับ
โอ้ยตายอ่ะเดี๋ยวออกแคบแคบแคบค่ะ แคบค่ะ ลบให้เออ
โอ้โหมีคนอยากอุ้มไว้ที่บ้าน
<laughs> ขอเหมาค่ะ
ปรบมือค่ะนี่คือสั่งเหรอหรืออะไร
<laughs>
ใช่ไหม Yes, two movie two two movies ทำไมเขินจังเลยไม่รู้ค่ะเขินเหมือนกันค่ะ
มีแต่คนรอทีชง ทำไมดูไลฟ์หัวใจละลายก็ไม่อยู่
รู้ป่ะนี่เป็นไลฟ์แรกที่นั่งท่าเนี้ยเดี๋ยวเลื่อนให้ดูว่านั่งท่าไหนอยู่ดูสภาพเพราะว่า
เพราะเราต้องดูคอมเมนต์
เพราะว่าจอมันไกลอ่ะมันพยายามอ่านอยู่ชิตตาชิตตาชิตตาใช่ป่ะที่แปลว่าน่ารักอ่ะชิดชิดชิด
ชิด ชิดตา
วันนั้นน่ะวันนั้นเล่นกับสกายอยู่ทำหน้าหล่อๆให้ดูบ้างโหยไม่ทำไงยากจัง
ทำหน้าหล่อถือ
โอ้ยทำหน้าหล่อ
ทำหน้าหล่อถือ
อันนี้อันนี้เกือบหล่อฮะแต่อันนี้หล่อเลยฮะ
เออ แคปหน้าแคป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  ที่ชงทำไมน่ารักแบบนี้คะ
อยากเจอเราสักครั้งในชีวิตจังครับ อยากให้เราได้เจอกันสักหลายๆครั้งในชีวิตเลยครับ
หุยดูแบบ หุย คนดูร้อยสามสิบเอ็ดแล้วว่า
ข้อสอบวันนี้ยากมากอย่างเหนื่อยเลยค่ะ หายเหนื่อยยังคะ
ให้กำลังใจหน่อยค่ะสอบนี่คือช่วงสอบของน้องๆเหรอ
นี่เราห่างจากวัยเรียนเหมือนกันครับ
นั่น ตอบ
ใช่ไหม
ถามว่านี่เขาสอบกันอยู่เหรออย่างเงี้ย ทานข้าวหรือยังคะ
Steffi
ถามเขาถามเขาทานข้าวหรือยัง คะ
Is that your name Steffi อะไรนะครับ
เขาถามทานข้าวหรือยังคะ
เนี่ยครับเพิ่งได้กินก่อนไลฟ์เลยฮะ
อืม วันนี้คุณพี่คึกจังได้นอนเต็มอิ่มมาใช่ไหม
วันนี้วันนี้ทำงานสนุกตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยครับ ก็เลยคึก
ค่ะ หน่อยอีก
ไม่ ไม่พูดแล้วดินนี่โรสอะเขาบอกให้เรียกชื่อเขาอีกรอบ ไม่ใส่ใจเลยแล้วเรียกไปแล้วเออ
เรา เราเพิ่งเรียกไปเมื่อกี้
โอ้ พี่ต่อจะมีที่ไอคอนสยามไหมคะ
เห็นไหมงานอะไร
อะไรอะหมายถึงว่าเรามีเราอยู่ที่ไอเราเรา
มีอีเวนต์นะเปล่า มีเหรอไม่มี
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาดูผลงานที่เราทำจากใจเหมือนกันฮะ
พี่ต่อเรียกชื่อนาเดียหน่อยค่ะ
อ้าว ชื่อนาเดียแล้วทำไมถึง
เดีย
ถึงไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองว่า
นี่ไงเดียน็อตอะไรวะเดียน็อตเดีย
เดีย not เดีย อ่า มีคนบอกว่าให้จ้องตาดังนั้นเราจะไม่อ่านคอมเมนต์แล้วนะ
อ่ะจ้องไปเดี๋ยวพี่อ่านให้ ทำงานเหนื่อยมากช่วงนี้เห็นหน้าพี่ต่อก็หายเหนื่อยแล้วช่วยไม่น่ารักได้ไหม
เป็นกำลังใจให้กันไว้นะครับ ทุกคนเหนื่อย
ออกกองเมื่อวานเป็นไงบ้างแสดงว่าไม่ได้ดูแล้วตั้งแต่ต้นใช่ไหมเนี่ย
โห เมื่อวานคือแบบ เมื่อวานคือหนักมาก
เมื่อวานทำอะไรมา
ถ่ายละครครับ อยู่ที่ จังหวัดประจวบถึงประมาณตีหนึ่ง
เราก็กลับมา
แล้วก็เมื่อเช้าก็ตื่นไปโปรโมท
อยากให้ทุกคนได้เห็นท่าของแต่ละคนตอนนี้มาก
สปอยหน่อย ปีหน้าจะมีมีตไหม มีตอะไร เนื้อเหรอ
meeting meeting
อ๋อ ครับครับ <laughs> โอ้ย
ดีนะ
วิ่งให้หน่อย สามทีแน่
อ่ะ
แล้วแสงก็แยงตา
เขิน รักพี่ต่อที่สุด
อือหืออือหือ
อุ้ยคนนี้ไง Thank you for saying my name พี่ต่อ สเตฟฟี่อ๋อ
อย่าลืมนะเดี๋ยวเอ่ออีกครึ่งชั่วโมงเองเดี๋ยวพักไลฟ์นี้เสร็จแล้วให้พักกันแป๊บหนึ่งแล้วมาเจอกันที่ไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งเนาะ
เจอกันที่ ได้ก่อนไปขอย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามี Shopee มี Super Men Day โปรพิเศษสุดๆสำหรับ Garnier Men เลย ก็คือซื้อ Garnier Men Acno Fight Foam ตัวนี้ รับเงินคืนอีก ห้า coin เลย ไม่พอซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อย ออเดอร์แรก รับฟรีบัตรเติมเงิน True Money มูลค่า สองร้อย บาท เอาไปทำอะไรก็ได้ True Money เติมเกมเติมอะไรก็ได้ แล้วก็ ไม่พอ Top Spender รับไปเลยโทรศัพท์ Samsung เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะคะ เหมาะสุดสำหรับเล่นเกม <laughs> ยังไม่พอ
ทำงานทีมเวิร์ก
<laughs> มีโค้ด มีโค้ดด้วยรับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ coin อีกด้วย รีบไปดูเลยที่ Garnier ใน Shopee ต้องเป็น Garnier Official เท่านั้นนะจ๊ะ โปรแน่นๆ จุกๆ ไปเลยจ้า ตัวนี้จ้า นี่ มีใครอีกไหม เราจะไปกันแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวอีก ซื้อ Garnier แถมต่อได้ไหมคะ เออ ลองขอมาเยอะๆ อาจจะแถม เออ
เมื่อไหร่จะสองทุ่มสิบห้า
เดี๋ยวสิดูไลฟ์เราก่อน
หลังจากไลฟ์นี้และหลังจากไปดูไลฟ์ที่กาลีน่าแล้วจะสองทุ่มสิบห้านั่นแหละ
ดูไลฟ์เราก่อนอย่าเพิ่งสองทุ่มสิบห้า คุณที่ชงมาแน่แต่ไลฟ์เราก่อนนะ ขอยิ้มห้าพันหน่อยค่ะพี่ต่อ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเขาจะให้เงินแล้วเขาก็พูดให้ยิ้มอ่ะ
จริงเหรอ
ให้เงินจริงป่ะ ขอ
ขึ้นเลขบัญชี
โอ้ยดองกันบ้านทำไมก็ทำไปดูไปสิคะ
<laughs> อ่าควียอบควียอโวเฮ้ยเขาชมน่ารัก
โมใช่เหรอ
ใช่
พูดจริงปะเนี่ย
ภาษาเกาจริง ภาษาเกาหลีควียอโว
คือเด
<laughs> เน่
เอาเกสนิตา
เฮ้ย เราก็โกอินเตอร์เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย อ่านภาษาอะไรด้วยอ่ะเก่งอ่ะ
ทำ mini heart ให้หน่อยได้ไหมคะ mini heart
ฮะ
ทำจริงทำ mini heart ให้หน่อยได้ไหมคะ เออ cap cap อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาให้ <laughs> มีคนบอกเอาเลขบัญชีมาเลยให้หมดเลยจ้า อุ๊ย
หึ
<laughs>
น้ำหนักขึ้นสิบสองครับ
เฮ้ย
ตอนแรกสิบห้าครับตอนนี้สิบสอง
จริงเหรอ
ใช่
อืม
จริงๆไม่ใช่แค่การดูขอเกิดใหม่หรอกจริงๆแล้วเวลาแฟนเราทุกคนเอ่อช่วย support ทุกอย่างที่
อืม
ที่เราทำหรือแม้กระทั่งการ์นิเย่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ support เรามาหลายปีถ้าใครเราอยู่อยู่กับเรามาหลายปีจะรู้นะว่าการ์นิเย่แบบ อยู่กับเรามาแบบโอ้โหครอบครัวมาก
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
สามไหม
น่าจะประมาณนั้น
สามใช่แล้วก็อยู่แบบครอบครัวเดียวกันไปเรื่อย
ต้องบอกว่าแล้วเราก็จะอยู่กันไปนานๆนะครับเออ พี่ต่อทำท่ากินหัวใจได้เปล่างับงับอ่ะ
ๆส่งหัวใจมาดิเดี๋ยวกินให้หมดเลย อย่าให้น้ำหนักลงนะถือว่าพี่ขอพี่ขอไม่ได้มันอยู่ที่บท แต่ว่าตอนนี้ถ้าไม่มีบทไหนที่ต้องลดจะไม่ลดแล้วครับ
ใช่เพราะตอนนี้คือแบบ หล่อ
เอาเหรอเฮ้ยเราชมผ่านไปชม
จริง เอาเหรอ เราก็ชมพูดแทนทุกคนไงว่าตอนนี้คือแบบหล่อเลย
รักค่ะรักค่ะ
อันนี้อ่านว่าชื่ออ่านยากมาก อ่านเม้นหน่อยค่ะรักนะอ่ะพี่ต่อ รักค่ะ
รักค่ะ
<laughs> บอกแทน อุ้ยคนนี้ไปงานเกมกับการนิเย่ตลอดเลยจ้า ดีค่ะ
โอ้ยทุกคนก็ต้องมีสิครับเหนียงนะ ไหนทุกคนพับคอลงสิมีเหนียงไหมลองทำลองทำ
อ่ะทำมาคนเดียวนะ
เอาไม่เชื่อลองทำดูเนี่ยรอดูอยู่
ไม่
คิดถึงเท่าโลกเลย
โอเค ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก่อนไป
ได้ค่ะ
ฝากอีก อ่ะ
อ่ายังยัง
ก่อนไปฝากอีกทีว่าหลังจากจบไลฟ์นี้นะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันต่อที่
Facebook หรือว่า YouTube ของ Garena Free Fire Thailand ครับตั้งแต่หกโมง
เว เป็นต้นไป
น่าจะอยู่ประมาณถึงทุ่มครึ่งสองทุ่ม
โดยประมาณใช่ไปเชียร์น้องต่อเล่น Free Fire กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ดูไลฟ์จบแล้วค่อยไปดูคุณทิชงต่อนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บุย อะไรเดี๋ยวกันนะทำยังไงอะอย่าเพิ่งนะ